Alltså det räcker. Oh, hello ทุกคน
Knyt mina skor.
De är knutna.
Nej, bara
Nej.
Mamma har inte knutit sin sko.
มัดดีๆ เดินไปก็เหยียบไป ใส่ไว้ข้างในก็ได้ มัดเสร็จแล้วใส่ไว้ข้างใน มีวิชาพละในวันนี้
มีพละมี Swedish มีคณิตศาสตร์แล้วก็มีฟิสิกส์
มีฟิสิกส์คณิตศาสตร์ พละ อะไรอีกนะ
ไม่มีไม่มี
อังกฤษ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
นะครับคุณแชร์ผมอยู่ไหน
<laughs> อ่ะแล้วแม่จะรู้ว่ากุญแจเล็กอยู่ไหน เมื่อวาน
Jag gick tillbaka. Jag tror jag gick tillbaka, mamma.
Jag vet inte.
Jag tror det.
โอเค
Hoppa där, mamma. ครับ
เอาบัตรแม่ไปใช้แล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยเอาใส่กระเป๋าแม่คืนแล้วแม่เวลาแม่ไปไหนก็ ไม่มีตังค์จ่ายเด้อ ไปโรงเรียน
ครับ มีฟิสิกส์ตอนเช้า
มีฟิสิกส์ตอนเช้าก็ Lykke til Lykke til ก็คือโชคดีนะเล็ก <laughs> ไปโรงเรียนลูก bye bye ทุกคน มีกีฬาเหรอวันเนี้ย
Va?
มีกีฬาเช้าหรือว่ากีฬาบ่าย
Etterpå. Jeg må ta minกุญแจ
หืม
กุญแจ
กุญแจ
Jeg har ikke mistet på lenge, mamma.
Hva mister hva?
Min nøkkel.
Nøkkel.
Ja.
Og ta også banan.
Jeg tror det er bedre jeg tar banan.
Ja, bedre du tar banan, ikke eple.
Og gå vei.
เย้ย หยุดนะ <laughs> ไปแล้วล่ะ มีสอบอะไรไหม มี test อะไรหรือเปล่า
นะ พรุ่งนี้มีเทส
พรุ่งนี้มี test
วันนี้คิดว่าไม่มี
ไปโชคดี ขอให้มีความสุข รักนะจุ๊บจุ๊บ
Tack i
เอ้ย จะยิงแม่ตายเลยบอก เฮ้ย
ได้
บาย โอ้ยทุกคนจ้า อันสิตำป่น ปลาทูจ้าเสร็จแล้วนี่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่า <laughs> ลืมชาร์จแบตกล้อง <laughs> กล้องมันบ่มีแบตก็เลยแบบ อันนี้บ่ได้ถ่ายจ้ะ นี่ทุกคนตามที่เคยเห็นบ่อยๆเลยจ้ะก็คือ ขั่วพริกหอมกระเทียม ขั่วพริกหอมกระเทียมพริกสดเขียวแดงเนาะจ้ะ ขั่วเสร็จแล้วก็เอามาตำจ้ะข่อยใส่พริกป่นไปอีก2ช้อนเนาะจ้ะปลาทูเฮาก็ทอดพี่น้องปลาทูก็ทอดแกะแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนครกจ้ะเพราะว่า <laughs> ครกหินนี่มันน้อยจ้ะ โคกหินหน่อยก็เลยว่าเปลี่ยนโคกก่อนจักหน่อย แป๊บนึงจ้ะ ค่อยใส่ผงชูรสไปนิดนึงนะจ้ะทุกคน ตำป่นปลาทูคือเก่าเพราะว่า มักกินกับผักจ้ะตำแห้งๆจ้ะ ปลาทูสดนะจ้ะไผที่เห็นข่อยไปจ่ายตลาดข่อยไปซื้อร้านแขกเนาะจ้ะมันเป็นปลาทูสดที่แช่แข็งเนาะจ้ะ ตำแซ่บคือกันเลยจ้ะถ้ามันบ่มันหรืออีว่าจังใดก็เฮาก็ปรุงรสเอาแค่นั้นเลยจ้ะ มันบ่ได้เป็นแบบ ปลาทูนึ่งบ้านเฮาเนาะ ละ ข่อยก็สิใส่น้ำปลาร้าไปนำจ้ะ น้ำปลาไปอีกนิดนึง น่าสิเผ็ดแหน่จักหน่อยอยู่จ้ะเพราะว่า ข่อยใส่พริกป่นนำพริกสดนำตามที่บอกจ้ะ บ่มี ผักชี ใบเลื่อยเนาะจ้ะ ก็ใส่ผักชีต้นหอมนี่เลยจ้ะ ไผมักแบบ จักนิดนึงก็คลุกน้ำอุ่นไปนิดนึงก็ได้จ้ะเอาน้ำอุ่นคลุกแน่นิดนึงก็ได้จ้ะ ส่วนข่อยมักแบบนี้จ้ะ มักแบบแห้งๆแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราใส่มะนาว บีบมะนาว มะนาว บ่ค่อยมีน้ำ กินแบบนี้นะจ๊ะ กับผักแค่นั้นก็แซ่บแล้วจ้า บ่ต้องหยังหลายเลย กินแค่อิ่มจ้ะทุกคน นี่อาหารเลิศอาหารเลิศหรูสำหรับคนอยู่เมืองนอกเลยจ้ะจ้ะมื้อผู้ใดเด็ดตำป่นปลาทูนี่โอ้สุดยอดแล้วจ้ะ <laughs> เดี๋ยวข่อยขอซิปนิดนึงจ้ะ บ่เอาอย่างแล้วจ้ะ อาจจะเอา น้ำบักนาวนิดนึงคือว่า นาวอีกนิดแล้วกัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวจัดใส่จานจ้ะ ข่อยตำมือนั่นนะข่อยกิน ซุมือเลยจ้ะ กินอยู่3 มื้อ กินซุมือมือละคาบจ้ะ จ้า ตำป่นปลาทูหรือตำป่นปลาทูโคกเนาะจ้ะ โคกก็คือบ่มีน้ำหั่นละทุกคนจ้ะ <laughs> แซ่บจ้ะแบบนี้
För hur länge sedan?
ไปไหนอะวันนี้ซ้อมกี่ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะ
Okej, har kommit. สาม
โอ้ยคักแน่ เรากินทำกับข้าวไว้แล้วกันเดี๋ยวกลับมากิน
ครับ ดูว่ามันชูมีทงมือบ่
มีหรือเปล่าถุงมือ เอาเสื้อกันหนาวไปบ่ ไม่เอาไป ไปงั้นนะ กลับมากินข้าว กินทีหลังเขา ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
กลับมาก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะ โอเคไป
บ๊ายบาย
วันจันทร์จะนานหน่อย ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวทำสปาเกตตี้ ซอสเนื้อเนาะสปาเกตตี้ เดี๋ยวผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมก่อนจ้ะ ผัดหอมจนหอมแล้วนะทุกคน ใส่เนื้อลงไปอันนี้เป็น เนื้ออะไรเล็กเนื้อวัว
ครับ
เป็นเนื้อวัวจ้ะเนื้อบด มะเขือเทศ เฮ้ย อันนี้เป็นซอสบอโลเนสซอสนะทุกคน ถ้าจะกินแบบนี้มันจะออก ถ้าจะกินแบบนี้เลยแบบ เอาเส้นมาคลุกกับซอสเนี่ยเลย มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงทุกคน ใครที่ไม่ชอบความเปรี้ยวเยอะนี่ก็ไม่อร่อย เราก็เลยต้องแบบมาปรุงรสเพิ่ม นี่เป็นซอสมะเขือเทศจ้ะ หมดแล้ว ผงปาปริก้า ใส่เกลือนิดหน่อย มือเปียก ใส่เกลือนิดหน่อยจ้า ก็มีพริกไทยแล้วก็ ออริกาโน่จ้ะ ก็พริกไทย พริกไทยดำ เดี๋ยวให้มะเขือเทศสดเนี่ยมัน สุกละลายดีก่อน เป็นเนื้อเดียวกันก่อน ก็จะได้ เอ้ย ไฟอ่อนๆ มันจะกระดงกระเด็น เส้นนี่
เส้น
โอ้ย ห้อนห้อน
Ja, <laughs> ร้อนมาก
ไปเอาเท่าไหร่ บอก
นี่ของผมเอาอีกสิ นั่นไงครับ
พอไหม
Ja, jag kan ta det.
อ่ะ นวดมีนะ
หลายคนอาจสิบ่ฮู้เนาะจ้ะข่อยบ่กินเนื้อได้จ้ะทุกคนจ้ะอันนี้อเล็กเหรอ
ครับ
เอาอีกไหม
เอาอีกนิดนึง
เอาอีกนิดนึง
ขอบคุณครับ
ข่อยบ่กินเนื้อได้จ้ะเฮ็ดได้แต่ว่าบ่กินจ้ะ เดี๋ยวตักไว้ให้แมทธิวเลยจ้ะ แมทธิวมากินทีหลังก็จะแบบจืดๆชืดๆหน่อย Kan du då hämta matpacken din?
อืม
พอไหมในแมทธิวนะจะพอเดี๋ยวอีกนิดนึง
อืม อย่างนี้คิดว่าพอครับ
เหลือให้พ่อห่อข้าว ซอสเนื้อเราก็ได้แล้วเนาะ นี่ของพ่อ
Det blir nog bra mat, tror jag.
ฮะ
ของผม
ของอเล็ก
ครับ
ให้อเล็กเป็นคนชิมก็ บอกว่าโอเคแล้วตอนที่แม่ปรุงใช่ไหม
อันนี้ของน้อง
อันนี้ของแมทธิวต้องแยกจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะจืดชืดซะก่อนที่ใส่พาสต้าเนาะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวทำห่อข้าวให้พ่อคือ เราแบบ คิดมาแล้วว่ามันต้องได้ห่อด้วยเนาะทุกคนได้กินแล้วก็ได้ห่อ3คนเลย ก็ พอดีจ้ะ ก็ประมาณนี้ทานให้พ่อพี่ ให้หน่อย
อืม ดูทุกคน
Ja, men det går bra.
อันนี้ไทยสไตล์
ห่อแบบไทยสไตล์
อันนี้ผมทำได้
แล้ว ประมาณนี้
ครับ
ต้องเอาลมออกอีก
ครับ
เพราะว่ามันปิดห่อข้าวไม่ได้จ้าทุกคนวันนี้ง่ายๆเลยนะนั่นแหละ <laughs> นี่จ้ะแบ่งแล้ว โอเคให้สามหนุ่มไปกินจ้ะสองหนุ่มประมาณสามหนุ่ม จ้าทุกคนของข่อยก็มีตำป่นปลาทูตามที่เห็นเนาะจ้ะแล้วก็เป็นบรอกโคลีกับ ดอกกะหล่ำช่วงนี้จะกินบ่อยหน่อยเนาะทุกคนเพราะว่า
ดอกกะหล่ำอร่อย
ซื้อผักอย่างอื่นก็ มันไม่อร่อยอ่ะเราไม่ได้ไปร้านไทยที่จะมีผักบุ้งไงทุกคนไม่ค่อยได้ไปอ่ะร้านไทยอ่ะทุกคนก็เลยหาผักในร้านซูเปอร์แถวๆนี้แหละนั่นแหละทุกคน
อืม อืม
เอาง่ายๆนั่นแหละ
ครับ สวัสดีครับทุกคนผมมาอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
เห็นสองคนเพราะว่าน้องไปซ้อมบอล
ใช่น้องไปซ้อมบอลอ่ะกินเลยพ่อกินเลยวาชุกุล
Thank you.
ขนมปังกับมีจ้ะ
ผม
Get knife.
อะไรอ่ะ
Butter.
เอาเตรียมของยังไงลืมนั่นลืมนี่
ทำอย่างนี้ได้ทุกคนทำอย่างนี้
อืม เดี๋ยวจะหาเวลาไปร้านไทยหน่อยเพราะว่า เครื่องปรุงต่างๆก็เริ่ม ไม่มีแล้วพวกซอสอะไรอย่างเงี้ยเรายังซื้อร้านซูเปอร์ของฝรั่งได้นะทุกคนเพราะว่ามันมีขายไงแต่เป็นอย่างอื่นพวกน้ำตาลไอ้ น้ำตาลขัดสีน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปหาที่ร้านเอเชียเนาะ หลายอย่างที่ขาดเลยแหละเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวไปอีกแล้ว
อืม
เอากินเลย
No, we're not Kochai.
Det här ska ha tid att resa till Thai-butiken.
อืม ผมไปกับแม่ได้
ไปได้เหรอ วันนี้อาจสิเห็นสองหนุ่มแล้วจ้ะข่อยก็สิเป็นผู้ผากไปเด้ออัน <laughs> โอ้ยนั่นล่ะทุกคน
อืม
เฮ็ดงานเราก็เมื่อยเฮ็ดกับข้าวต่ออีกจ้ะก็เมื่อย
ครับ
มื้อนี้ ก็กินไป
อืม
นั่นล่ะสองคนลืมบอกทุกคน มีข้าวเหนียวนิดนึงจากข่อยหุงได้นี่แบบนุ่มๆเลยจ้ะหุง
Tubbostånd, pastan.
อืม
ฮะ
Pastan är bra, det är lite så här, lite motstånd, inte liksom.
ใช่
อืม
Får man koka för länge blir den så här blöt. Det här var perfekt.
เดี๋ยวเดี๋ยว perfect เพิ่นบอกว่าอันต้มพาสต้านี่ได้พอดีจ้ะ
Mm.
อืม
ค่ะต้มอีกนิดนึงนี่มันสิเละแล้วมันสิบ่แซ่บจ้ะ
อืม เพลงนี้ perfect
เอาแล้วกินดิ <laughs> กินเลย น้ำพริก แมทธิวเพิ่นชิมไปแล้วจ้ะเพิ่นคอยให้เพิ่นชิมแล้วพอดี อันในมือเพิ่นมีอัน ชิปส์เนาะจะเป็นอันมันฝรั่งทอดนะเพิ่นเลยเอามันฝรั่งทอดจิ้มกับอัน น้ำพริกปลาทูเพิ่นบอกอีแม่ต้องลองเด้อแมทธิวบอกอีแม่ต้องลองเด้อเอามันฝรั่งทอดจิ้มกับน้ำพริกปลาทูว่าซั่นว่า <laughs> Ja, potetgull.
Chips.
Men det?
Ja, han smaker det. Och sen han säger, ja, det är så gott. <laughs> Säger han.
ชอบกินแบบนี้ มีแต่น้ำ เอา
Men det var en ny variant.
อืม
Kanske kan, mamma, maybe you can make it like a new dish in Thailand?
อืม
Potato chips with that.
ใช่
But now you tell it here, someone come before you.
มีความ มีปลาร้าด้วย
อืม
แต่กินได้ แต่จริงๆไม่ชิม ปลาร้ามีอะ
ไม่ชิมมากค่ะ ใส่ปลาร้าประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งอ่ะเล็ก
อืม
ช้อนโต๊ะหรือสองช้อนนี่แหละ
อืม
ใส่ไม่เยอะ
Sånn, ikke smaken, men man vet det er der. Sånn.
อืม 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 แล้วอามิน พับพี่
ครับ
Ja, jag la ut en tråd.
อร่อยอ่ะ ดอกกระหล่ำแล้วก็ ไอ้บรอกโคลีจ้ะ
อือฮึ ขนมปังอันนี้อร่อยมาก อืมไปบอกทุกคนวันนี้มีวิชา พละ
พละ
พละ สนุกดี
สนุกวะ
อือฮึสมาวี snurre rundt sånn แล้วก็stå på hendene sånn Stå på hodet. Jeg klarer det. Ikke sant? Han bare, å, เก่งมาก
เหรอ น้ำพริกปลาทูนี่แซ่บจ้ะ
เหมือนแม่บอก แม่ไม่กิน
เนื้อ
เนื้อ แต่ว่าตอนแม่เด็ก แม่กินใช่ไหม
แม่กินทุกอย่าง
งาม แต่ตอนนี้ไม่กิน ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อมีปลา มีไก่มีหมู
Mamma, vil det god? Pasta?
อ๋อพาสต้ากูเหรอ
I'm a <laughs>
พาสต้ากูแมนสปาเกตตี้อีกกด
Yeah. Mama, you make good pasta.
ใช่
<laughs> No, I mean this shot sauce is very good, but pasta was perfect cooked today. But the sauce was very, very.
อืม
อืมอร่อย
แม่ชอบอันไหนมากกว่า
กินได้ทั้งสองครับ
ผมชอบดอกกะหล่ำ
อืม แม่ว่าแม่ต้มเปื่อยไปนิดนึง ชอบแบบแข็งนิดนึง
ผมชอบเปื่อย
เนาะ
อืม
อืม อร่อย
ค่ะ
บอกอเล็กตักข้าวให้แม่นิดเดียวนะไม่ค่อยหิว
ตะเกียบมาก
จริงๆก็จะกินแต่ผักนะ กินบ่หมด
รู้ใช่ไหมทุกคน ผมชอบ ทำกับข้าวแต่ว่า ไม่มีเวลา
อืม ไม่ต้องคิด เอาหน้าที่ตัวเองไปก่อน
เรา เราชอบ
ชอบทำกับข้าว
อืม จะชอบทำขนมมากกว่า
ชอบทำขนมมากกว่า
อือฮึ
ก็ดีแล้ว จะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ครับ
อเล็กมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟัง
ครับ
ว่า
รู้จักไหมทุกคนผมมีเพื่อน
ผมมีเพื่อน
ผมมีเพื่อนแล้วก็หนึ่งเพื่อน
เพื่อนหนึ่งคน
เพื่อนหนึ่งคน
อืม
อยู่ในยิมนาสติก
เขาไปแบบฝึก เอ้ยเขาฝึกเนาะเขา
งาน
ฝึกซ้อมยิมนาสติกเนาะ
อ่ะครับ เป็นโค้ช
เป็นโค้ชเหรอเขาเป็นโค้ชเหรอ
ครับ ครับ
อ๋อแสดงว่าเขาเป็นโค้ชครับไม่ใช่ฝึกซ้อมครับ
ครับ ครับ อยู่โค้ชสามคนมีโค้ชสามคน
อืมมี
แล้วก็เพื่อนบอกถามผมอ้อได้บอกผมอ้อ ดีทางนี้ยัล
อ๋อเพื่อน เพื่อนเป็นโค้ชที่ยิมนาสติกเสร็จแล้วเนี่ย เขาต้องการคน ช่วยใช่ไหมเขาต้องการคนช่วยผู้ช่วยใช่ไหมเขาก็เลยถามอเล็กเหรอ
อือฮึ อือฮึ
เพื่อนในห้องเดียวกันเหรอ
ว่าเพื่อนเห็นผมเพราะว่าวันนี้ที่
อืม ที่
วิชาพละ
อืม
มียิมนาสติก
มียิมนาสติกเออ
เพื่อนเพื่อนแล้วก็คุณครูบอกผมเก่งมาก
อ๋อเพื่อนกับคุณครูบอกว่าผมเก่งมาก
ครับ
เพื่อนเลยถามอเล็กเหรอ
อือฮึ
ว่าเขาต้องการคนช่วยเหรอ
อือฮึ
อเล็กจะอเล็กมาถามแม่ก่อนใช่ไหมนี่
ครับ
อืม
ว่า ถ้าแม้ แล้วก็ถ้ามันโอเคถ้ามีเวลาถ้าโอเคผมจะส่งให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนจะส่งให้เดชครับ
อืม ให้หัวหน้าอีกทีหนึ่ง
ครับแล้วก็หัวหน้าจะส่งกระดาษให้ผม
อืม
ก็ต้องเขียนชื่อ
อืมเขียนประวัติเขาเรียกประวัติครับอืม
ครับแล้วก็ดีไม่ใช่มันปฏิ
อืม เพื่อน ตามที่อเล็กเล่าเนาะก็คือเพื่อนน่ะ เขาถามอเล็กไงอยากให้อเล็กไปเป็นผู้ช่วยใช่ไหมแบบไปดูเด็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
เด็กกี่ขวบ
4 til sånn 13. Det er forskjellig, men mest små.
เห รอ อ๋อ อ๋อเด็กเด็กเริ่มจาก4 ขวบใช่ไหมเสร็จแล้วอเล็กบอกว่าเออเดี๋ยวไปถามแม่ก่อน ไปถามแม่ก่อนว่าเวลาเรียนเวลาอะไรมันโอเคสำหรับอเล็กไหม
อือฮึ
อืม แม่บอกว่าไง
โอเค
แม่
ลอง
แม่บอกว่าให้อเล็กลองไปลองไปดูแล้วทีนี้ ได้รับคำตอบจากแม่แล้วใช่ไหม
อือฮึ
ทุกวันศุกร์ใช่ไหม
อืม
ทุกวันศุกร์เวลา6 โมงใช่ไหม
อืม
เออ6 โมงเย็น
Mm. Ja, det bytte litt tid, alltså.
อ๋อ forskjellig ทีอะอ๋อ
Det kanske. Mm.
ก็
For nå jeg tror, nå vår kommer snart også, så jeg tror de må bytte.
อ๋อโอเคก็ประมาณทุกวันศุกร์เนาะ
Mhm. Mhm.
อืมนั่นแหละ
Hva skal vi si, mamma?
แล้วก็เดี๋ยวแม่ยังไอ้นี่ไม่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วถ้าอเล็ก
Mm, fortsett.
ตอบว่าตกลงเพื่อนก็จะส่งข้อความไปให้หัวหน้าแล้วหัวหน้าน่ะจะส่งกระดาษมาให้ เพื่อนเพื่อนก็จะให้อเล็กเขียนประวัติใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็จะตรวจ เหมือนตรวจสอบนะว่า เป็นเด็กเกเรไหมเคยไป เคยมีปัญหาจนได้ไปแบบ สถานีตำรวจไหมแจ้งมีใครอะไรเงี้ยคือจะต้องเอาประวัติอเล็กตรงนี้ด้วย
อือฮึ
เนาะอเล็ก
ครับ
เออ แม่ก็ให้ลอง
อือฮึ
แต่อย่างหนึ่งก็คือ การเรียนก็ต้องแยกแยะเองนะทีเนี้ยเออ
อือฮึ
ก็ไม่ได้มีปัญหา
Men hur ofta är det?
En gång i veckan.
En gång i veckan bara?
อืม
Ja, de är så små än så länge.
Mhm.
Ja.
อืม
Ja.
หนึ่งวันหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งวัน
Det har, det har tre ganger i uken, mamma.
Tre ganger i uken
Det er tirsdag, torsdag og fredag. Det var วันพฤหัส
อ่า อืม
เลิกสาย
เลิกสาย
อือฮึ
อเล็กไปไม่ได้อืม
แล้วก็ วันอังคาร
วันอังคาร
Ibland vi har, noen gang vi har test, mamma, og det slutter 5 โมง
ใช่
så det er også sent.
อืม อันนั้นก็ไปไม่ได้วันอังคาร
Det varวันศุกร์
วันศุกร์โอเคสบายสบายหน่อยโอเคก็ได้
ครับแล้วก็ดีมากเพราะว่า ikke vår skole, men annen skole.
อืมอืม
แล้วก็รถเมล์ไปได้
อ๋อรถเมล์
ไม่ต้องเปียก
ไม่ต้องเปลี่ยนรถเมล์รถเมล์มันผ่านตรงโรงเรียนที่จะไป
ครับ
ไอ้นี่ใช่ไหมยิมนาสติกใช่ไหม
อ่า รถเมล์หนึ่ง
เออ สายหนึ่งอืมก็สายที่อเล็กไปโรงเรียนมีสายสามกับสายหนึ่งแต่สายหนึ่งมันจะผ่านตรงนั้นเนาะ
อืม อือฮึ
เออเออ
ถ้าเดินจาก บ้าน
ไป
ประมาณ20 นาที
ประมาณ20 นาที ก็ดู
Du må visa den här.
อืมเออก็ไปลองนะลูกเขาก็มีค่าตอบแทนให้นิดๆหน่อยๆเนาะเออเพื่อนบอกใช่ไหม
ครับเพราะว่าผมจะอยู่ตรงนู้นแล้วก็บอกเอามือทำอย่างนี้
อืมอืม
ก็ทำอย่างนี้
Du är ju lika mjuk som ett
อืม
แล้วก็
barn ju.
ผมต้องวีซ่ากันเช
อ๋ออืมก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเพื่อนก็สอนเนี่ยเพื่อนเขาเป็นโค้ชอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็สอน
Du vet, man,
ว่าเล็กจะดูแลเด็กยังไงสอนยัง
Ja,
ไง
hun må lære meg, fordi hun er vært der lengst, så hun er min coach.
ใช่ใช่
ja, barn är väldigt mjuka ju. Men han är lika mjuk som barn när det gäller den där.
อ่า เออใช่ใช่
<laughs>
อืมนั่นแหละเพิ่นก็มาบอกจ้าว่าเพิ่นมาถามความคิดเห็นแม่ว่าเป็นจั่งใดสิให้เพิ่นลองบ่แม่ก็บ่ได้ว่าหยังเด้จ้ะ อันนี้ก็
Och mycket med barn det är att hjälpa Och gör att they help them to do it right.
ใช่ใช่
You know, if they want to go around, you have to.
อืม นั่นแหละ ก็อเล็กเคยวิ่งอยู่แล้วเนาะเคยเป็นนักกีฬาวิ่งอยู่แล้ว แล้วก็ไปช่วยเขาเพิ่มทักษะนิดนึงไปฝึกซ้อมไปในตัวด้วย ก็โอเค แม่อนุญาตนี่ ก็ดีแล้วจะได้ลองอะไรใหม่ ๆ
Vilket fit him.
ก็บอกเพื่อนได้เลยว่าแม่โอเค
ครับ
ก็ดีแล้วที่บอกแม่ก็ได้จะได้แชร์ความคิดกันเนาะน่ารักมากเลย โอเคจ้ะทุกคนอิ่มแล้วจ้าทุกคนจ้าก็นางเหมากับอเล็กเนาะเพิ่นก็มีหยังเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะหั่นละเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้ะสำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้ะ